มาดูสะพานข้ามแม่น้ำมูล กั้นระหว่าง อำเภอวารินชำราบกับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมืองวารินกับเมืองอุบลนั่นเอง มีแค่แม่น้ำมูลเท่านั้นนะครับที่กั้น ระหว่างตัวอำเภอวารินชำราบกับตัวเมืองอุบลราชธานีครับ นี่คือสะพานข้ามลำน้ำมูล เมืองอุบลราชธานีครับผมข้ามมาจากฝั่งอุบลนะครับ จะลงมาที่ฝั่งวารินชำราบนะครับตอนนี้ ก็ลงสะพานเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ วารินชำราบเป็นอำเภอที่เจริญนะครับคุณผู้ชมเจริญมากๆเลยนะครับ นี่ตอนนี้ก็จะเข้าเขต อำเภอวารินชำราบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ